สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันบอนสีอีกตามเคย <laughs> เมื่อวานก็แบ่งปันไปนะครับเนาะก็หลวงตาเมืองเหลือเยอะเลยนะครับ สงสัยบ้านจะอยู่ใกล้วัด <laughs> บ้านอยู่ใกล้วัดติดกับหลวงตานะครับ สงสัยจะมีหลวงตากันหมดแล้วนะครับ เลยไม่ได้เอฟหลวงตาเมืองไป วันนี้ก็ยังดันทุลังแอบเอาหลวงตาเมืองมาบิณฑบาตอีกนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอปิดตู้ฝั่งนี้แป๊บหนึ่ง ลมนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ ทุกท่านนี่ครับลมหนาวก็พัดโชยมาแล้วนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเริ่มปลายฝนละ ต้นก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ ทางเหนือนี่เดี๋ยวถ้าหนาวนี่หนาวจับใจมากช่วงนี้ก็พยายามเอฟบอนสีเอาไปเลี้ยงดูกันนะครับ ก็มีหลากหลายต้นนะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับ มีไม้ด่างเหลืองด้วยนะครับเนาะท่านไหนที่สนใจก็เดี๋ยวก็ว่ากันนะครับ ก่อนที่จะแบ่งปันกันเดี๋ยวขอแจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งก็เหมือนเดิมนะครับเหมาเหมานะครับ50 บาทนะครับ แบบโอนส่งไปรษณีย์ไทย EMS นะครับสำหรับเก็บเงินปลายทางก็เหมาเหมา 80 บาท ส่งแฟลชเอ็กเพรสคือเก่า <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะเรามาเริ่มต้นแรกเลยครับทุกท่านต้นแรกเป็นมณีล้อมเพชรนะครับ นี่มณีล้อมเพชรด่างครับผม ด่างสวยมากครับทุกท่านดู นี่ครับ มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมหน้าปกตินะครับ ทุกท่านด่างครับผม มณีล้อมเพชรด่างสวย กระถางนี้เอาไปที่150 บาทนะครับมณีล้อมเพชรนะครับ150ครับดู ความด่างนี่ใบนี้ก็ด่างนะครับ ออกมาด่างเลยหน้าปกติ ด่างสวยมากนะครับมณีล้อมเพชรด่างเข้มนะครับหน้าสวยเนาะสำหรับหน้านี้นะครับ150ครับผมมณีล้อมเพชร กระถางที่1นะครับ นี่ครับความด่าง อ่ะต่อไปครับผม หลวงตาเมือง <laughs> อ่ะหลวงตามาบิณฑบาตอีกแล้ว กระถางนี้สวยครับผม หลวงตาเมือง กระถางนี้สวยมากดูความด่างของเขา ด่างทุกใบเลยนะครับ นี่ หลวงตาเมืองกระถางนี้สวยจริงนะครับเนาะ จริงๆนะครับ ไม่ต้องเอาไปลุ้นดงลุ้นด่างอะไรแล้วล่ะ ดูความด่างของเขาครับผม ด่างได้ใจมาก ด่างสวยมาก หลวงตาเมืองกระถางนี้อยู่ที่190 บาทนะครับ190ครับสำหรับหลวงตาเมือง ด่างสวยเลยนะครับ นี่ครับผม ใครยังไม่มีก็เอาไปนะครับหลวงตาเมือง สวนผมนี่ออกดำๆหน่อยนะครับ ต่อไปหลวงตาเมืองกระถางที่2ครับผม กระถางนี้คือด่างใบเดียวแต่หลอดใหม่มาด่างนะ หลอดใหม่มาด่างแล้วนะครับ กระถางนี้ขอที่120 บาทแล้วกันครับ120ครับหลวงตาเมืองกระถางนี้สวยมาก หลอดใหม่มาด่างอ่ะนี่ไง เดี๋ยวขอหมุนก่อน นี่ด่างนะครับ หลอดใหม่มาด่างนะครับ120 บาทครับสำหรับหลวงตาเมืองกระถางที่2นะครับ ก็นิมนต์เอาไปไว้ที่บ้านหน่อยก็ได้นะครับ <laughs> ต่อไปครับผม ไม้ใหม่นะครับไม้ด่างเหลือง พรพุทธะครับทุกท่าน พรพุทธะครับผม นี่ไม้ด่างเหลืองโอ้โหอันนี้ด่างฮาร์ปเลยนะ โตมาสวยมากนะครับ โตมาสวยจริงๆสำหรับพรพุทธะใครที่ชอบไม้เขียวเหลืองนะครับเนาะด่างเหลืองนะครับเขียวเหลืองนะครับ ก็รับพรพุทธะไป พรพุทธะมี3กระถางนะครับทุกท่านกระถางละ350 บาทนะครับ พรพุทธะ ราคาแรงอยู่นะพรพุทธะนะราคาก็ยังแพงอยู่ ก็ประมาณนี้แหละ3ของผม350เขาขายในกลุ่มก็390 450นะครับสำหรับพรพุทธะ ไม้ด่างเหลืองนะครับอันนี้ด่างฮาร์ปเลยด่างสวยมากกระถางที่1ครับ350ต่อไปพรพุทธะ กระถางที่2คือเขาด่างแบบกระจายอะทุกท่านนี่ ด่างแบบกระจุยกระจายเลยนะครับเนี่ย เขียวเหลืองนะครับแล้วก็โตมาก็จะมีเม็ดสีเข้านะครับเนาะ พรพุทธะสวยมากนะครับ กระถางที่2 350เดี๋ยวผมจะหาต้นรูปต้นแม่ให้ดูนะครับเนาะเดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูนะครับสำหรับพรพุทธะ350 บาทครับทุกท่าน ไม้ด่างเหลืองกำลังมาแรงนะ ไม้ด่างเขียวเหลืองอ่ะ รับไปนะครับ350พรพุทธะนะครับ ราคาดีนะพรพุทธะตอนนั้นผมซื้อมาแพงแพง <laughs> พรพุทธะกระถางที่3นะครับ กระถางที่3นี่สวยเลยดูด่างนี่เม็ดสีแดงขาวเริ่มเข้าแล้วเขาจะมีเม็ดแดงขาวเนาะทุกท่านเริ่มเข้าแล้วนะครับ พรพุทธะด่างเหลืองไม้ด่างเหลืองนะครับ350เอาไปเลย นี่ ดูเผินๆนึกว่าแท็กซี่ <laughs> เขียวเหลืองเขียวเหลืองก็มีบอนสีแท็กซี่อยู่นะทุกท่าน บอนสีแท็กซี่ก็มีนะครับเขียวเหลืองแต่อันนี้ชื่อพรพุทธะเนาะ เป็นพรของ พระพุทธเจ้า <laughs> ผมพูดมั่วนะ <laughs> ก็อาจจะจริงแหละนะครับพรพุทธะ350มีอยู่3กระถางนะทุกท่านพรพุทธะใครไม่มีก็ เอาไปเลี้ยงดูได้นะครับเล็กๆแบบนี้ก็เอาไปเลี้ยงดูปูเสือสักหน่อย โตมาใส่กระถาง6แล้วก็วางนอกตู้ได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปครับผม โวคาโนด่างครับทุกท่าน กระถางนี้ด่างสวยงามมากดูสิ โวคาโนสวนผมจะออกดำๆแดงๆนะ หน้าดำแดงนะครับนี่ด่างสวยเลย โวคาโนกระถางนี้อยู่ที่190 บาทนะครับ โวคาโน190 บาทนะจ๊ะ นี่ครับใครยังไม่มีโวคาโนด่างสวยๆ ก็ทักมาได้นะครับ นี่ สวยงามมาก190ครับโวคาโน ต่อไปครับผมเกาะเกล็ดนะครับนี่โอ้โหเม็ดมาสีมาแล้วนะครับเกาะเกล็ดด่างสวยเลย อันนี้เป็นเกาะเกล็ด น่าจะเจน2นะครับเม็ดทีแบบนี้ เกาะเกล็ดอันนี้เม็ดทีสวยงามครับผม เมืองเกาะเกล็ดเนาะ ต้นนี้เอาไปที่80 บาทนะครับเมืองเกาะเกล็ดโอ้หลอดใหม่โผล่มาละด่างสวยมาก นี่ครับเม็ดเยอะนะครับสวยงามด่างสวยเม็ดเยอะนะครับ เกาะเกร็ดนะครับ80 บาทนะจ๊ะ นี่ครับเกาะเกร็ดก็ยังเป็นที่นิยมชมชอบที่ต้องการของใครหลายๆคนอยู่นะคะเห็น ทัก อะไรนะเห็นแบบเขาโพสต์ขายกันอยู่ เกาะเกร็ดอะครับ ต่อไปครับผม ต่อไปเป็นบอนสีซับพูนผล เมื่อวานต้นนั้นมีคนถามมาเยอะมากนะครับต้นนี้ผมมีมาให้นะครับ ซับพูนผลนะครับด่างสวยด่างดีด่างแดงๆเลยนะครับ หน้านี้เอาไปที่100 บาทนะครับซับพูนผล หน้านี้ด่างสวยจริงทุกท่านนี่ ด่างสวยครับ100 บาทสำหรับ ซับพูนผลเนาะ ใครที่อยากมีซับเพิ่มซับพูนก็เอาซับพูนผลไปนะครับนี่ ด่างสวยทำไมมือผมสั่นเนี่ย <laughs> มือสั่นนะครับเนาะ สงสัยต้องแก้แห้งสักแก้วแล้วล่ะ <laughs> ป๊อก ที่นี่สักทองแพร่นี่ รู้สึกว่าจะดังมาก <laughs> ซับพูนผลครับ100 บาทนะครับ ต่อไปครับผมเพชรเจ็ดสี นี่ต้นนี้ก็ยังอยู่เมื่อวานยังไม่ออกแต่กลางใบอันนี้มาแล้วสวยดู ด่างสวยมาก เพชรเจ็ดสี เอาไปที่70 บาทครับกระถางนี้70 บาทเนาะ สำหรับเพชรเจ็ดสีนะครับผม70 บาทนะครับไม้ด่างสวย เม็ดสีแดงมาแล้ว นี่ครับผม ด่างสวยมากเพชรเจ็ดสีเอาไป70 บาทพอ อ้าวพี่มี่พี่ดัมมี่ อ้าวพี่ดัมมี่มาเฝ้านะครับนี่ครับผม เป็นน้องหมาที่บ้านนะครับตอนใครที่ดูคลิปแรกๆของเบิดชัยก็มีปีเตอร์กับดัมมี่นะครับเนาะดัมมี่กับปีเตอร์ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วดู โตเป็นหนุ่มแล้วตอนนั้นก็ยังเล็กๆไล่กัดกันในสวนเนาะ ต่อไปครับผม กระบี่นายร้อยครับต้นนี้ กระบี่นายร้อยต้นนี้แยกหน่อนะครับทุกท่าน นี่ กระบี่นายร้อยเป็นบอนใบหอกนะครับบอนใบหอกแล้วก็ด่างขาวนะครับเขาเคยแพงมากนะครับเนาะ กระบี่นายร้อยครับเอาไปที่100 บาทพอนะครับ ไม้แยกหน่อเนาะงอกใบใหม่ออกมาละ ด่างสวยครับกระบี่นายร้อยด่างสวยมาก เอาไปที่100 บาท100 บาทพอนะครับ กระบี่นายร้อยไม้แยกหน่อเนาะ สวยๆเลยนะครับผม ต่อไปครับกระถางสุดท้ายครับราศีสิงห์ นี่ใครเกิดเดือนสิงหาต้องเอาราศีสิงห์ไปนะครับราศีสิงห์ กระถางนี้ขายที่250 บาทครับผม ราศีสิงห์นะครับไม่ใช่เทพอักษรานะ เทพอักษราใบเขาจะออกยาวๆนะครับแต่ราศีสิงห์ใบเป็นบอนกาบแล้วก็ออกกลมๆนะครับนี่ กัดสีมาสวยด่างสวยมากนะครับราศีสิงห์ ออกใบออกกลมๆเห็นไหมกลมๆน่ารักน่ารักนะครับ250 บาทครับสำหรับ ราศีสิงห์นะครับ นี่วันนี้ก็แค่นี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้แหละสนใจบอนสีต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงมุมซ้ายหน้าจอของทุกท่านครับก็ บอนสีเบิดชัยก็จะแบ่งขายประมาณนี้แหละเนาะทุกท่านเพราะ ผมว่าทุกท่านอาจจะมีบอนสีกันหมดแล้วล่ะ <laughs> ก็เลยต้องรอตัวใหม่ๆอะไรแบบเนี้ย ของผมก็ตัวเก่าๆแหละนะครับเนาะก็พอประทังชีวิตไปได้เป็นวันๆไปนะครับเอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ